Japanese beef sushi มาใหม่นะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูเมนูก่อน โอ้
いらっしゃいませ。
ค่ะ เออ อ๋ออ๋อโอเค
แค่นั้นแหละ Okay, so like ikura okay?
โอเคโอเค
Wasabi okay? Okay.
いただきますเขาเรียกแล้วเหรอ ยัง เนี่ยแบบ feel แฟน เป็นคู่นะแฟน いただきます
いただきます。ありがとうございます。
อู
お待たせいたしました。番号札じゅうにばんでお待ちのお客様。
้ ไปนั่งตรงนี้นะคะ ตรงสโนปี้เนื้อวากิว เนื้อวากิว ไข่ปลาม่อน โอ้ไข่ปลาหน้าล้นปลาแซลมันเยอะมากอะอุ้ยตกตกตกไข่ปลาตกเขาต้องเอาวาซาบิกินด้วยนะจ๊ะเนื้อยังแบบเป็น medium rare いただきますไข่ปลาแซลมอนจุกจุกอืมแตกมาก นี่いただきますโอมากาเสะสุดๆมาลุ้นกันว่าจะตกหรือเปล่าอืมเนื้อวากิวนุ่มมาก
ยูบี
ไข่ปลาแซลมอนแบบแตกในปากอ่ะอืมเหลืออีกหนึ่งหน่ออืมกรุบกรุบอันนี้ก็คือช็อกโกแลต
ไม่รู้จักมาก่อนเลยช็อกโกแลต
ตาดาคิมา อืมสามชั้น ตอนนี้เป็นอึ่ง อึ่งแล้วไง